ข้อ สิบห้าขีดสี่สิบ กำหนดให้ R นะครับ คือคู่อันดับ เอ บี A เล็กเนี่ยเป็นสมาชิกของ A ใหญ่ B เล็กก็เป็นสมาชิกของ B ใหญ่ แล้วก็ B เนี่ยหารด้วย A นะครับ ลงตัว ถ้าสมาชิกของ A เนี่ยคือ สอง สาม แล้วก็ ห้า แล้วความสัมพันธ์ R จะเป็นฟังก์ชัน ย้ำนะครับ จะเป็นฟังก์ชัน คำว่าจะเป็นฟังก์ชันเนี่ย แสดงว่าค่าของ x ห้ามซ้ำนะครับ เมื่อ b เท่ากับเซตใดต่อไปนี้ ใน สี่ ตัวเลือกตรงนี้นะครับ หมายถึงสมาชิกนะครับของ B นะ แล้วก็เงื่อนไขของโจทย์เลยก็คือคู่อันดับ เอ บี นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ค่าของ x เนี่ยต้องห้ามซ้ำด้วยใช่ไหม เขียนได้แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ อันนี้ก็คือ A เนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือ B สมาชิกของ A นะครับ ก็คือ สอง สาม แล้วก็ ห้า สมาชิกของ B เนาะ อย่างไปเทียบในช้อยข้อหนึ่งก่อนก็ได้ครับ สาม สี่ แล้วก็ สิบ เงื่อนไขของโจทย์ก็คือ B หารด้วย A ลงตัวใช่ไหม แสดงว่ามันจะพิจารณาเนาะ จากหลังนะครับ นี่นะ B ตัวนี้ก็คือหลัง ไปหา A เนาะ ก็คือตัวหน้า หมายถึงแบบนี้ B ตั้งหารด้วย A ครับ ดูนี่นะ อย่างข้อหนึ่งเนี่ย ที่ B ตั้งหารด้วย A ลงตัวนะครับ ยกตัวอย่าง สี่ สอง หมายถึงแบบนี้ สี่ส่วนสอง สี่หารสองลงตัวถูกไหมครับ แล้วก็ สิบ สอง ใช่ไหม สิบส่วนสองเนาะ ก็หารลงตัวใช่ไหมครับ เวลามันเขียนคู่อันดับอ่ะ มันจะเขียนก็คือเขาบอกว่าเอา A นำใช่ไหม แล้วก็เอา B ตาม A อ่ะก็คือสอง ไม่ใช่ A ก็คือสอง แล้วก็ B เนาะ ตัวแรกเราเอาสี่มา คู่ที่สอง A ก็เป็นสอง ถัดไปก็เป็นสิบใช่ไหมครับ สังเกตไหมครับว่าค่าของ x มันซ้ำ ซึ่งคำว่าเป็นฟังก์ชันเนี่ย ค่าของ x นะครับ ต้องห้ามซ้ำนะ แสดงว่าช้อยข้อที่หนึ่งเนี่ย ผิดนะครับ ลองมาดูข้อที่สองเนาะ จะเป็นสอง สาม แล้วก็สิบห้าใช่ไหม สอง สาม แล้วก็สิบห้า สังเกตเนาะ คู่ สาม สาม คู่ สิบห้า แล้วก็สามใช่ไหม เขียนได้เป็นเขียนค่า a ก่อน สาม สาม แล้วก็ สาม สิบห้า ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่าสามกับสามตัวเนี้ยซ้ำมันไม่เป็นฟังก์ชันเนาะ จริงอยู่ว่า สาม หารสามลงตัว มันก็ถูกเงื่อนไขแหละ สาม หารสิบห้า ได้ลงตัวก็ถูกเงื่อนไขเหมือนกัน แต่ดันเนี่ยค่า x มันซ้ำนะครับ มันเลยไม่เป็นฟังก์ชัน ข้อสองนะครับผิด ต่อไปเนาะ ข้อที่สาม ศูนย์ สาม แล้วก็สิบ ศูนย์ สาม แล้วก็สิบ อย่างมาดูตรงนี้ ศูนย์ สอง แล้วก็สิบ กับสองใช่ไหม อ่ะ เขียนลงไปเนาะ สอง จับกับศูนย์ใช่ไหม แล้วก็สอง จับกับสิบเนาะ สอง หารศูนย์ได้ไหม ได้ใช่ไหมครับ และสองก็หารสิบก็ได้ใช่ไหม ลงตัวหมดเลย สองหารศูนย์ได้ศูนย์ สองหารสิบได้ห้า ลงตัว แต่ว่าสองเนี่ยมันซ้ำครับ ข้อสามไม่เป็นฟังก์ชัน ข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่สี่ใช่ไหมครับ คราวนี้เราลองมาวิเคราะห์เนาะ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่เนี่ยมันเป็นสี่ ห้า แล้วก็เก้าใช่ไหม สี่ตรงเนี้ยหารอะไรลงตัวบ้างเนาะ ก็จะมีหารสองใช่ไหม ห้าตรงนี้ก็ ห้าลงตัว เก้าตรงนี้ก็สามลงตัวใช่ไหม เราสามารถเขียนได้เป็นคู่ดับแรกเนาะ สองจับสี่ ห้า จับห้า แล้วก็สามจับเก้าใช่ไหม สังเกตค่า x นะครับ ทั้งสามตัวเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยใช่ไหม และเช็คเงื่อนไขต่อมาเนาะ สองหารสี่ลงตัว ห้าหารห้าลงตัว แล้วก็สามหารเก้าลงตัวนะครับ โอเคเนาะ เคลียร์นะครับ ก็เลยตอบข้อที่สี่นะครับ แบบนี้เรียกว่าเป็นฟังก์ชันนะ